สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมาทำคลิป What's in my bag นะคะ จะมาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าช่วงนี้นี่พกอะไรบ้างอยู่ในกระเป๋าใบนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่อีฟแบบใช้บ่อยมากที่สุดในตอนนี้นะคะ ใบนี้นะคะเป็นกระเป๋าของ Stella mccartney นะคะ เป็นสีเทาเนาะจริงๆแล้วเขาจะฮิตใช้สีดำกันนะคะ แต่ว่าอีฟแบบเชื่อเรื่องดวงนิดนึงเพราะว่าแม่ดูดวงให้แล้วบอกว่าอีฟแบบไม่ค่อยถูกโฉลกกับสีดำอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นสีเทาแทนที่ชอบใช้ใบนี้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น mini bag ที่แบบใส่ของได้เยอะอะไม่งั้น mini bag ยี่ห้ออื่นมันก็จะแบบใบเล็กใบน้อยใบจิ๋วมาก ซึ่งนี่แบบเป็นคนที่ของเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะใส่อะไรไม่ค่อยได้อะแต่ว่าใบเนี้ยคือแบบใส่ได้จุพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็แบบมันลุยๆดีอะไปไหนไปกันอะแล้วก็หนังตรงเนี้ยมันก็แข็งแรงนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าของ Stella mccartney เขาจะไม่ใช้หนังแท้นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นหนังเทียมนะ หนังเทียมที่มีราคาเท่ากับหนังแท้เลยทีเดียว แต่เขาบอกว่าเออมันเป็นกรรมวิธีอะไรบางอย่างที่แบบออกมาแล้วแบบว่าเออหนังมันจะดูสวยงามอย่างนี้นะคะอันที่บอกนะคะข้อดีของใบนี้ก็คือว่ามันเป็นกระเป๋าใบเล็กที่สามารถจุของได้เยอะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันหนักมากทุกคน หนักโซ่ ซึ่งโซ่ของเขาเนี่ยมันจะเป็นโซ่คู่อย่างนี้ใช่ป่ะคะ อันนี้ก็คือเอาไว้ถือ <laughs> หนักไหมแขนสั่น แล้วก็จะมีโซ่ยาวอันนี้เอาไว้ให้แบบสะพายข้าง cross body อะไรอย่างเงี้ย กระเป๋าใบนี้เอาไปลุยมาพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ดูเก่าอะไรมากนะ หนังมันก็ยังแบบดูโอเคอยู่นะคะ แล้วก็แบบคือยังไงจับไปมันจะมีความแบบมันไม่ใช่ลุ่ยอะแต่ว่ามันจะเป็น มันจะเห็นแบบมีมีฟูๆออกมาตามหนังหนังอะเออ เนี่ยจะให้ดูจริงๆไม่น่าเรียกว่าหนังเลยเนาะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน <laughs> ส่วนเปิดมาด้านในนะคะ อันนี้มันจะมีแค่กระดุมเป็นแป๊กเดียว แค่นี้ แล้วก็เวลาที่เขาสะพายเนี่ย ก็คือมันก็จะพับลงอย่างนี้อ่ะเนี่ยเวลาสะพายคือมันก็จะพับลงอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะลดโอกาสในการโดนล้วง เพราะว่ามันหนักจริงๆนะทุกคน ไอ้โซ่ที่มันพับมาอย่างเนี้ยมันก็ทิ้งน้ำหนักพอสมควร ส่วนข้างในนะคะ มีช่องจิ๋วแยกออกมาแค่ช่องเดียวไม่มีซิปด้วย แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบโล่งๆเลย ซึ่งเวลาที่ใส่ของอ่ะอีฟก็จะแบบจัดจัดให้มันแบบเรียงเป็นระเบียบอยู่ในนี้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง โอเค เริ่มจากในช่องจิ๋วอันนี้ก่อนเลยนะคะ ช่องจิ๋วอันแรกอันนี้ก็คือเป็นยาดมค่ะ ยาดมยาหม่องนะคะ อันนี้พี่สาวอีฟซื้อมาฝากจากไต้หวันนะ มันเป็นเอ่อรุ่นคิตตี้อะค่ะ แล้วก็มันจะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งมะนาว ซึ่งในพกไว้ตลอดเลย เพราะเวลาขับรถนั่งรถเลยแบบรถติดเวียนหัวก็จะเอามาดม กลิ่นมันแบบกลิ่นมันไม่แก่อะเออ แล้วกลิ่นมีความน้ำผึ้งมะนาวอะ สดชื่นดีนะคะ แล้วก็แบบทาตรงนี้ได้ ชอบเอามาทาขมับมากเลยหัวมันจะเย็นๆอะ ทาตรงคอท้ายทงท้ายทอยอะไรเงี้ย เออชอบชอบมากเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือน้ำตาเทียมนั่นเอง อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งอันนี้หยอดลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเย็นๆเบาๆนิดหน่อย ซึ่งอีไม่ชอบแบบเย็นมากเพราะว่าอีขับรถไง ถ้ามันเย็นมากเลยอีจะลืมตาไม่ไหวนะคะ เราคนขับรถอะเนาะมันไม่ไหวนะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดเลนส์นะคะ เช็ดเลนส์กล้องเลนส์มือถือ เดี๋ยวเอาของกระจุกกระจิกออกก่อนละกันเนาะ เพราะว่าใบนี้มันแบบอีฟไม่ได้ใส่กระเป๋าใบเล็กเอาไว้อะโอเคค่ะ พวกของกระจุกกระจิกอะค่ะ ก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ ที่อยู่ในนี้ก็จะมีแป้งค่ะของ Flawless Me นะคะอีฟใช้เป็นสีวานิลา ก็จะพกอันนี้ไว้แบบเผื่อ touch up ระหว่างวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้จะเป็นอายไลเนอร์ของ Eve นะคะอายไลเนอร์ของ Eve แต่ว่ายี่ห้อ Eve แต่ว่าไม่ใช่ของ Eve งงปะงงอะดิ <laughs> ก็จะพกเอาไว้เผื่อแบบมันขนตาหลุดเงี้ยแล้วแบบอายไลเนอร์มันแหว่งก็ได้มีเติมนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะกาวติดขนตาปลอมนะคะของ ดี ยู พี แล้วก็จะมีลิปสติกที่ทาในวันนั้นๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดอีฟเอาสีนี้ใส่ลงไปในกระเป๋า อันนี้เป็นของ Jill Stuart นะคะ เป็นสีแบบชมพูชมพูอย่างนี้เลยอะ่ะ อันนี้เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ เนี่ยสีอย่างนี้เลยอะ่ะทุกคน <laughs> วันก่อนทาสีนี้ไว้นะคะ ก็เลยอยู่ในกระเป๋า แล้วก็แบบมีความสวยงาม ต่อมานะคะ อันนี้ค่ะเป็นขาปลาหมึกนะคะ คือมันเป็นขาตั้งกล้องนั่นแหละสำหรับใช้กับกล้อง compact ตัวเล็กนะคะ เพราะว่าเวลาที่อีฟเอ่อใช้กระเป๋าใบนี้อีฟจะพกกล้องตัวนี้ค่ะ อันนี้นะคะเป็น Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark สี่ นะคะ เวลาที่แบบไปงานไปข้างนอกเนี่ยก็คือจะใช้ตัวเล็ก อันนี้มันแบบถ่ายง่ายพกง่ายเบาดีนะคะ ส่วนมากที่เห็นใน Get Ready ถ้าออกไปข้างนอกคือจะใช้เป็นกล้องตัวนี้ถ่ายนะคะ มันก็เลยแบบเหมือนจะซูมเข้ามาใกล้นิดนึงอะเพราะว่าเวลาที่เรากดถ่ายวิดีโอมันก็จะ crop ภาพเข้ามาเล็กนะคะ ก็เป็นข้อเสียของตัวนี้นะ แต่ว่าพอมีขาตัวนี้มันก็สะดวกไง ก็เวลาที่ถ่ายใช่ไหมก็จะหมุนเข้าไปนี้ แล้วก็จะถือถ่ายมันก็จะแบบได้ระยะที่ไกลกว่าเราถือกล้องธรรมดาอย่างนี้นะคะ จะออกไปอย่างนี้ แล้วก็เวลาที่แบบไปนั่งโต๊ะอะไรเงี้ยก็คือจะกางขาปึ๊กไม่ใช่กางขานี่นะหมายถึงกางขาตั้งกล้องเออแล้วก็วางอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนต่อมานะคะของกระจุกกระจิกก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ อันนี้เป็นของ Posy Perfume ซึ่งอีฟเลือกกลิ่นที่พกไว้นะคะ เป็นของ Chloe ค่ะ ก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็เผื่อวันไหนที่ลืมฉีดน้ำหอมออกจากบ้านอะไรเงี้ยเออก็จะได้มีติดกระเป๋าไว้ซึ่งกลิ่นของ Chloe เนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นผู้หญิงที่แบบใช้ได้ทุกวันอ่ะเออแล้วมันก็หอมด้วยแต่เคสน้ำหอมของเขาอะคือมันจะเป็นแบบเนี่ยหมุนแบบปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้ได้อะทุกคนเอออีฟว่ามันพกสะดวกดีแล้วก็เคสเขาทำมาสวยดีนะคะ ต่อมานะคะนี่ค่ะเป็นกระเป๋าใส่บัตรนะคะอีฟจะเอาพวกบัตรที่ไว้แบบเดินทางพวกแบบบัตร บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้อะไรวะ Easy Pass นะคะเผื่อแบบมันมีปัญหาจะได้มีบัตรติดตัวไว้ อันนี้บัตร Amway ก็มีไม่ใช่ไปเอาไว้แบบซื้อเครื่องกรองน้ำที่บ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ค่ะทุกคนเป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะคะ ก็จะพกสลับสลับกันไปมามีโปโกะบ้างและกระสิกบ้างอะไรเงี้ยเอาไว้เข้าห้องน้ำเวลาที่ออกไปข้างนอกอะเออเพราะว่าอีฟจะติดการใช้ทิชชู่เปียกมากๆรู้สึกว่าไม่อยากใช้ทิชชู่ที่มันมีอยู่ในห้องน้ำอะเออมันเป็นโรคจิต ต่อมานะคะ อันนี้ค่ะทาดา ดูจากซองแล้วมันเน่ามากเลยใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็นซองของตรีนะแต่ว่า อีฟเนี่ยเอาไว้ใส่กระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะทุกคนอันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าตังค์ของ YSL นะคะใบนี้พิเศษมากเลยเพราะว่าคุณสามีซื้อให้เนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงานครบหนึ่งปีนะคะ คือแบบตามหาอย่างยากเย็นมากๆใบนี้ แล้วก็แบบเป็นใบที่รักมากชอบมาก หนังของเขาว่ามันจะเป็นหนังคาเวียร์นะ ซึ่งมันก็จะค่อนข้างทนนั่นแหละ เออ มันจะไม่ค่อยเป็นรอยขีดข่วนอะไรง่ายๆนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยสีของมันนะเป็นสีชมพูใช่ป่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ จริงๆแล้ว YSL อะไรเงี้ย มันก็ควรใช้แบบดำอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่ว่าเป็นคนไม่ถูกโฉลกกับสีดำนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้สีชมพูแทน แล้วก็ด้วยความที่เขาสีอ่อนอะ เออ อีฟกลัวว่าแบบเดี๋ยวมือมันเลอะ เดี๋ยวมันจะดำง่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยใส่เอาไว้ในถุงนะคะ ซึ่งตอนนี้ถุงแบบดำมาก ดำแบบดำโคตรๆเลยอะ อีฟคิดว่าถ้าไม่ใส่ถุงเนี่ย กระเป๋าใบนี้มันต้องเน่ามากแน่ๆเลยอะ ซึ่งในกระเป๋าตังค์นี่นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีเงินด้วย <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นแต่แบงค์ยี่สิบอะไรอย่างงี้ เออ แบงค์ เฮ้ย แบงค์ยี่สิบเยอะมาก เพิ่งสังเกตตัวเอง มีแต่แบงค์ยี่สิบ เออ แล้วก็จะเป็นพวกแบบบัตรสำคัญสำคัญ บัตรประชาชน ใบขับขี่ คือกระเป๋าตังค์อีแบบจะ จะไม่ปล่อยให้มันรกนะคะ บิลเบิลอะไรเงี้ย ก็จะทิ้งหมดเลย ไม่เคยเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์ เหรียญก็จะไม่ค่อยพกด้วยนะ เพราะว่าอยากให้กระเป๋าตังค์มันแบนๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีเหรียญอะไรเงี้ย ก็จะแบบแยกไว้อีกกระเป๋านึง ไม่ก็เอากลับบ้านมาหยอดกระปุก ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะใส่ไว้ในซองอันนี้ ซึ่งอันเนี้ยไม่ ไม่ ไม่ได้ซื้อมานะ แต่ว่าคือได้ของมาจากตรีใช่ป่ะ แล้วก็มันมีซองอันนี้มา แล้วมันขนาดพอดีกับกระเป๋าตังค์เลยทุกคน ก็เลยเอามาใส่ไว้ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ อันนี้เป็น Samsung เอส แปด Plus นะคะ ซึ่งอีแบบเป็นคนที่ใช้มือถือคุ้มมากนะคะ เครื่องเก่าอีแบบตั้งแต่ เอส หก Edge อะ เอส หก Edge ตั้งแต่ออกแรกๆเลยอะ แล้วก็นั่นแหละใช้มาจนพังนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเครื่องนี้ แต่ว่าอันเนี้ยอีแบบจะอวดมากเลยอะมันก็คือเคสไลน์นะคะ ที่เป็นแบบหมีบาวกับโคนี่ใช่ปะ แต่ว่าความพิเศษของมันน่ะ ก็คือว่าสมมุติ สมมุติว่ามี notification เข้ามาใช่ไหม เดี๋ยวหยกลองโทรเข้ามาให้หน่อย <laughs> เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันแวบๆอ่ะ โอ๊ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ย เนี่ย มันก็จะมีลายไอติมแวบๆขึ้นมานะคะ อันนี้แหละค่ะทุกคนไม่มีอะไรนะคะ นี่เป็นความไร้สาระส่วนตัว เฮ้ยแต่คือมันน่ารักจริงๆชอบ โอเคค่ะ นี่ก็หมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋า What's in my bag ที่พกแบบประจำวันนะคะ ก็จะเป็นใบนี้ แล้วก็ของก็จะมีประมาณนี้แหละ ซึ่งถ้าไม่มีของเอาจริงๆใบนี้คือมันเหี่ยวมากอะเหี่ยวแบบไม่เป็นรูปเป็นทรงเลยอะดูดิ <laughs> มันเหมือนแบบผ้าอะไรไม่รู้โง่ๆอะทุกคน เออ แต่ว่ามันมันหิ้วแล้วมันสวยดีนะคะ ก็เลยชอบก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ มาอัปเดตให้ดูกันเท่านี้นะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ